นี่ตามช่องที่จะไปล้อ
มันจะเป็นเลขเหรอ โอเค สวัสดีค่ะแม่
เออ ไป บ๊ายบาย
โอเค มา
ปูกินหมู
เคยเห็นตกปูไหม
มาดูป้าคำตกปู
หันมันนะ
ใส่เบ็ดยาวเลย
เอา
นี่ได้ อ้าว ไม่ได้
ตะกี้ได้ปลาหลินไหม
นี่ป้าคำใช้เบ็ด นี่ตกเองนะคะ นี่นะคะ
ให้ยายดาว
ให้ยายดาว นี่นะคะ มา
ลูกศิษย์ยายดาว
แย่งกันตก
บ้านๆ
นี่ไงได้ตัวนึง
อุ้ย ได้แล้ว
ใหญ่มาก
นี่ปลาอะไรอ่ะพี่ ปลาหมอ
ปลาเข็ง ปลาสะเด็ด
เดี๋ยวกันไปอยู่หาติดนั่นน้อยก่อน มือฮ้อน
อันนี้เอาพอได้
แย่งกันตกเบ็ดเลยนะคะ
ดูพอป่าน้อยหันแต้มนะ
เมื่อกี้รุดมือเนี่ย
ตะกี้ตัวเต่าแขนนี่แม่สี
ดู โอ้ เมื่อกี้เห็นแล้ว
มันมีฝายนะ มันตกเหรอ
พอใส่เบ็ด
ถ่ายไปให้แม่ทำคลิปเหรอ
ใช่พี่ปุ้ย โดนบังคับบัญชามาอย่างดี
พี่อะถ่ายเป็น แล้วมันตัดไม่เป็นเรื่องเป็นราวอะ
แต่ไม่นะครับ
แสดงมันกินแล้วมุด
ล่อปลา
มุดหลายตัว
โอ้ย ตก
ตอนนั้นมาไม่มีน้ำเลยนะอ้วนเนาะ เป็นขี้โคลน
มาแล้ว
โอ้โห เออ โอ้โห
หาปลากันครับ
มันบ่ติดเบ็ด
โอ้ คันหญ้า
แล้วยามตั้งกลางนะ ไปตั้งกลางนั่นลูก
อันนี้ป้าคำจะไปไหนอะ
ป้าจะเอามาเลี้ยงนี่ น้องสีนี่แหละ
ถึงทุ่งนาแล้วนะคะ นี่วิวสวยมาก คน
กินข้าวเสร็จแล้วแหละ